สวัสดีค่ะดิฉันศิลาวราพรนพรัตน์เลขที่ แปดสิบสาม กลุ่ม สี่ รุ่น หกสิบห้าทับหนึ่งนะคะ นัดวันนี้นะคะ อันนี้จะมาสาธิตการใส่สายสวนปัสสาวะของคุณสุภาพสตรีคุณผู้หญิงนะคะ อันดับแรกเลยก็ให้เราทำการล้างมือให้เรียบร้อยใส่ถุงมือ sterile เทคนิคปราศจากเชื้อเช่นเดิมนะคะ เข้าไปสอบถามแจ้งความประสงค์กับคนไข้ที่เราจะทำการสวนให้ให้ชื่อตรงกับใบงานนะคะทำการเตรียม สถานที่โดยเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ปิดม่าน แล้วก็เตรียมพวกผ้าที่จะคลุมไม่ให้คนไข้เขินอายนะคะ อย่าลืมผ้าปิดตาแล้วก็ผ้าคลุมด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการเขินอายของคนไข้นะคะ จากนั้นก็นำอุปกรณ์ไปใกล้ๆตัวเตียงคนไข้รวมทั้งชามรูปไตหรือว่าถุงขยะในส่วนของถุงขยะติดเชื้อด้วยนะคะ แล้วเราก็เริ่มทำการ flushing flushing ก่อนที่จะใส่สายสวนนะคะ ค่ะไปดูตัวอย่างกันค่ะ ค่ะและจุดนี้นะคะเราจะมาเริ่มเข้าสู่การ flushing อวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกเพศหญิงนะคะ ให้เราเตรียมชุดเซต flushing นะคะเซต sterile นะคะให้เรียบร้อยแล้วก็ช่องอวัยวะนี้ใส่ถุงมือล้างมือให้สะอาดปิดม่านอะไรให้เรียบร้อยเช่นเดิมนะคะ อุปกรณ์ที่จะต้องเอ่อเราจะต้องมาเปิดเซต flushing กันก่อนนะ มาดูเซต flushing นะคะ เซต flushing อันดับแรกนะคะ ข้างนอกเราก็จะใช้มือเปิด ส่วนข้างในอย่าลืมว่าจะต้องใช้ forceps นะคะค่อยๆเปิดนะคะเช่นเดิม Metal four forceps สำหรับข้างในหนึ่งอันนะคะ ก็หยิบของออกมา จะมีถุงมือคู่ใหม่หลังจากที่เรา flushing เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ urine bag Foley catheter สำลีนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ flushing ก็เหมือนเดิมก็คือ เราอย่าลืมตัวยา น้ำยาที่ใช้ล้างอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ แล้วก็ เค วาย Jelly นะคะ ต้องมีไว้ด้วยนะคะแต่อยู่ข้างนอกแล้วก็
เราจะทำการสวนปัสสาวะเนี่ยค่ะ เราก็จะต้องทำการ flushing ก่อนนะคะ คือเช็ดเซตเอ่อ flushing ของผู้หญิงก็คือเช็ดบริเวณหัวหน่าวนะคะ เทน้ำยาบริเวณหัวหน่าวแล้วเช็ดบริเวณหัวหน่าวลงจากข้างบนสู่ทางทวารหนักข้างล่างนะคะ เช็ดบริเวณแคมนะคะ ด้านไกลตัว นะคะ จากบนลงล่าง แคมด้านใกล้ตัวจากบนลงล่าง แล้วก็แหวก ตรงช่วงบริเวณที่จะใกล้ไปท่อเปิดปัสสาวะนะคะ แล้วก็เช็ดบริเวณแคมนอกนะคะ จากข้างบนลงล่าง แล้วก็แคมในด้านใกล้ตัวข้างบนลงล่างนะคะ มาสู่ทางทวารหนัก แล้วก็เช็ดตรงช่วงรูที่จะเปิดของตัวปัสสาวะของคุณผู้หญิงด้วยนะคะ
ค่ะพอเตรียมเซตสายสวนนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนหลังจาก flushing แล้วนะคะเราก็เปลี่ยนถุงมือเป็นถุงมือคู่ใหม่นะคะ แล้วก็อันนี้มี เค วาย Jelly ใส่ไว้แล้วเราก็ทำการเช็ดตรงช่วงปลายเพื่อที่จะเตรียมสอดเข้าไปบนช่องปัสสาวะของคนไข้นะคะ จากนั้นก็แจ้งคนไข้ว่าเดี๋ยวเราจะสอดเข้าไปแล้วนะคะ ก็ให้คนไข้หายใจลึกๆอย่าเกร็งนะคะเราก็เริ่มทำการสอดไปประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะคะ พอสอดเข้าไปเสร็จเราก็ถึงจะเริ่มใช้ syringe นะคะบรรจุน้ำกลั่นนะคะ สิบซีซี เสียบตรงช่วงนี้นะคะ แล้วก็กัน ทำให้เป็นบอลลูนอยู่ข้างในนะคะ ตามรูปนะคะ สมมติอันนี้คือเข้าไปอยู่ข้างในแล้วนะคะ มันก็จะเข้าไปประมาณเข้าไปในส่วนของอวัยวะสืบพันธุ์ของคุณผู้หญิงแล้วนะคะ มันก็จะเป็นลูกโป่งอยู่ข้างในนะคะ จากนั้นก็ให้เราสอดสายตรงนี้ออกนะคะ โดยดันอันนี้ไว้ก่อนอย่าให้ เพราะว่าถ้าเราไม่ดันไว้มันจะดึงน้ำออกมาเลยทันทีนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาพลาสเตอร์นะคะแปะ นะคะ ตรงบริเวณขาในของคุณผู้หญิงนะคะ คุณผู้หญิงจะแตะแปะที่ขาในแล้วก็ urine bag นะคะเอาต่อนะคะกับสาย Foley catheter นะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอาสายนะคะแปะพลาสเตอร์ไว้ตรงขาขาหนีบด้านในนะคะของคุณผู้หญิงนะคะ แต่เวลาที่เราจะเอาออกเราก็แจ้งคนไข้เหมือนเดิมนะคะ แจ้งคนไข้เสร็จแล้วก็ทำการดึงอันนี้เสียบไปเพื่อให้บอลลูนนะคะเอาน้ำออกจากบอลลูน สิบซีซีก่อนนะคะอย่าดึงทั้งที่เป็นบอลลูนอยู่จะทำให้กระเพาะแตกกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะแล้วก็เอ่อเกิดการอักเสบหรือว่ากระเพาะปัสสาวะแตกนะคะพอดึงเอาบอลลูนออกปุ๊บแล้วก็แจ้งคนไข้แล้วก็ขอดึงเอ่อสายออกนะคะเมื่อเป็นการเสร็จการสวนก็ดึงออกมาเลยแล้วก็เอาทุกอย่างนะคะทิ้งลงถังขยะทั้งหมดในขยะติดเชื้อนะคะแล้วก็เก็บอุปกรณ์ไปทำความสะอาดแล้วก็ถุงมือนี่เราก็ทิ้งลงในถุงมือติดเชื้อนะคะเรียบร้อยค่ะแล้วก็จัดท่าคนไข้ให้อยู่ในท่าที่ปกตินะคะค่ะดิฉันก็ขอจบการสวนปัสสาวะในเอ่อคุณผู้หญิงไว้เพียงเท่านี้ค่ะดีค่ะ